อ่าสวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรบ้านนายามเช้าๆนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับผม เดี๋ยววันนี้ช่องเกษตรบ้านนาจะพามาผสมเกสรนะครับ ของดอกฟักทองนะครับ ที่ผมถืออยู่นี้นะครับ คือเกสรตัวผู้ครับผม การผสมเกสรนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ จะมีวิธีโดยธรรมชาติ เวลาลมพัดเกสรตัวผู้ไปโดนตัวเมีย แบบนี้อัตราการผสมติดมันจะน้อยมากครับ แล้ววิธีที่สองนะครับ ก็ผสมเกสรโดยแมลงครับผม แมลงนี่ก็ ถ้าสวนไหนมีแมลงเยอะก็สามารถติดได้ง่ายครับ แต่แปลงของผมตอนนี้แมลงมันก็มีน้อยครับ ตอนนี้เราต้องผสมเกสรด้วยตัวเองนะครับ ก็คือเอาดอกตัวผู้ผสมกับตัวเมียนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเกสรตัวผู้เป็นยังไง เกสรตัวผู้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเป็นแท่งยาวๆตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ เกสรตัวผู้ แต่ข้างล่างจะไม่มีลูกนะครับ ถ้าเป็นเกสรตัวเมียนะครับ ข้างล่างจะมีลูกข้างในจะเป็นแท่งเหมือนกันครับ แต่ว่ามีมีเยอะกว่านี้ครับ มีหลายแท่งครับ ติดติดกันครับประมาณหกแท่งครับ นี่นี่ครับใกล้ๆเลยหกแท่งเดี๋ยวเอากล้องให้ดูนะครับ นี่ครับใกล้ๆเลยครับ เกสรตัวเมียครับ ข้างล่างมันจะมีลูกครับ เห็นนะครับ นี่การ การที่เราจะผสมเกสรตัวผู้นี่ต้องผสมช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ยจะติดดีเพราะว่าเกสรตัวเมียเนี่ยมันจะบานออกมาช่วงเช้าๆครับ มองได้เห็นง่ายๆนะครับเหลืองๆเห็นไหมครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ นี่เกสรตัวผู้ สังเกตด้านในไหมครับเนี่ย มันจะเป็นขุยเป็นขุยเป็นขนตรงดอกเกสรนะครับ เราก็นำตัวนี้นะครับ ไปจิ้มจิ้มตรงเกสรตัวเมียนี่แกะก็แกะออกแบบนี้นะครับ จะได้ง่ายต่อการผสม เกสรตัวผู้หนึ่งอันนะครับ สามารถผสมได้สองถึงสามดอกนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันมีเหมือนเป็นละอองตรงนี้ด้วยนะครับ มีหรือเปล่า ถ้ามันแห้งๆแสดงว่าไม่มีแล้วนะครับ แมลงแทะไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่นี่เห็นไหมครับ แล้วก็แปะแปะแปะเอาเลยออกละอองเกสรตัวผู้แปะแปะใส่ตัวเมียนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้อัตราการติดลูกก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวไปผสมตัวอื่นกันครับไปครับเพื่อนๆ ผมจะพาไปผสมเกสรกัน นี่เจอแล้วครับกำลังออกลูกบานๆเลย แล้วก็แปะใส่แปะใส่ นี่ครับมันอยู่ด้านใน แปะใส่แปะใส่เลยครับ แปลงนี้เกสรตัวผู้ยังไม่บานเลยนะครับ ที่ผมเอามานี่ก็จะเป็นเกสรตัวผู้ของอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงทางข้าวโพดทางนู้นนะครับ อืม ตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกครับเยอะเลย ฤดูนี้เนี่ยเกสรตัวเมียจะออกดอกก่อนนะครับ หน้าแล้งเนี่ย อ่า ไปตัวต่อไปครับ บางลูกผมก็ผสมแล้วนะครับเริ่มติดแล้ว อันนี้ต้องลงมาผสมทุกเช้าครับผม เพราะว่ามันออกลูกไม่พร้อมกันครับ ต้องผสมทุกเช้า นี่มาดูตัวนี้ หลบอยู่ข้างในครับผม การที่เราผสมเกสรก็ทำให้อัตราการติดลูกนี่สูงขึ้นเยอะครับ อ่าเราหาดูก่อนครับ มีตรงไหนอีก ตัวนี้ผสมแล้ว แถวนี้ผสมแล้ว มาดูแถวนี้ครับนี่ไงเริ่มออกดอกแล้ว การตัดแต่งกิ่งนี่ก็ดีนะครับ แต่แขนงออกมาเยอะแล้วก็เกิดลูกเยอะครับผม ใครอยากรู้วิธีแต่งกิ่งก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับมีแนะนำให้อยู่ครับ นี่ผสมเข้าไปครับ อ่าหมดแล้วเหรอ ทยอยเริ่มออกดอกเรื่อยๆครับตอนนี้ ตอนนี้ผมผสมได้ประมาณสองเช้าแล้วนะครับ มันก็จะเริ่ม ทยอยมาเรื่อยๆครับต้องลงมาดูทุกวัน ช่วงผสมเกสรนะครับ อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ อย่าเพิ่งฉีดฮอร์โมน อย่าเพิ่งนะครับ พักไว้ก่อนครับ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับ ให้ลูกมันติดดีก่อน กะว่าลูกไม่หล่นแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยบำรุงลูกมันนะครับ เราไปดูแถวสุดท้ายตรงนู้นครับ อีกแถวหนึ่ง เห็นดอก นี่ไง ออกใกล้ๆกันเลยครับ นี่ไง เห็นแมลงไหมครับ ตัวหนึ่งครับผม อาจจะเป็นผึ้งครับ เป็นผึ้งตัวเล็กๆ ผสมไปเลยครับ เนี่ยละอองมันก็จะติดกันเนี่ย เอาเป็นว่า วันนี้ ผสมได้ประมาณ กี่ต้นกี่ดอกประมาณสิบลูกครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงมาผสมใหม่ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่องเกษตรบ้านนาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและทำคลิปต่อไปออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีหนึ่ง และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ